สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกช่วงค่ะท่านผู้ชม ผืนนี้สีม่วงสดใสนะคะ สีสวย เป็นผ้าลายเชิงนะคะ ผืนนี้เป็นไหมขนาดกลาง เป็นไหมบ้านสาวมือทั้งพุ่งและยืนนะคะ เป็นเส้นไหมขนาดกลาง ผ้านุ่ม ผ้านุ่มผ้าแบบนี้เวลา เวลานุ่งเนี่ยผ่านการซักน้ำซักรอบสองรอบเนี่ยจะผ้าจะเด้งเลยนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าทอสามตะกอนะคะ สีจริงของผ้าจะออกม่วงม่วงมากกว่าที่เห็นในคลิปนะคะ จะเป็นสีช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้ยังดูจืดกว่าของจริงนะคะ ของจริงสีจะสวยมากกว่าที่เห็นในคลิปนะคะ ผืนนี้หน้าผ้า เก้าสิบเก้าเซนไม่เต็มหนึ่งเมตรนะคะ ถุงใหญ่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนนะคะ ทอสอดริม ขอบเชิงบนนะคะ แต่ว่าเชิงล่างไม่ได้สอดริม เป็นไหมขนาดกลางนะคะ ไหมบ้าน ยังมีปุ่มปมสำหรับท่านที่ชอบไหมที่มีปุ่มปมนะคะ เชิงล่างก็จะเป็นลาย ปากกาตรอบปากกาตรอบดอกมะเขือนะคะ แล้วก็จะมี ยอดสนอยู่ด้านบนนะคะ ชาวบ้านนิยมประดับยอดสนไว้ด้านบน เพราะว่าเขาบอกว่าใบสนยอดสนเนี่ย มีความเป็นระเบียบ จึงนิยมนำมาทำเป็นลายมัดหมี่นะคะ บอกว่าถ้าได้ใช้ผ้าที่มียอดสนมีใบสนก็จะส่งให้ชีวิต ที่มีระเบียบนะคะ สีสันสดใสสวยงามนะคะ ผืนนี้ เป็นไหมเส้นขนาดกลางนะคะ ไม่ไม่ได้เป็นไหมน้อย แต่เป็นไหมบ้านสาวมือทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน สีม่วงสดใสนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ม่วงชมพูนะคะ เป็นสีม่วง เชิงก็จะมีลายดอกที่สดใสเช่นเดียวกัน ท่านใดถูกใจผืนนี้ทักทายมานะคะ สามพันสี่ร้อย บาท โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ บางท่านอาจจะบอกว่า ผ้าแบบนี้ ผืนหนึ่งประมาณพันกว่าบาท อันนั้นขึ้นอยู่กับเส้นไหมด้วยนะคะ เราต้องเราต้องทราบด้วยว่าไหมที่ใช้เป็นเป็นไหมอะไรนะคะ แล้วก็ฝีมือในการมัดย้อมทอเนี่ยก็จะ แบ่งระดับของผ้าไหมไปนะคะ ผืนนี้ไหมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ท่านใดถูกใจทักทายมานะคะ โทรได้ โทรติดต่อเข้ามาได้ แล้วก็ถ้าไม่อยากโทรก็บันทึกเบอร์ add ไลน์มาเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ผ้าอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ก่อนส่งก็จะเก็บริมให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ